ウルトラギャラクシーファイト運命の衝突、じゅうがつにじゅうはちにち発売。
สวัสดีทุกท่านครับ ได้ยินเปล่าเอ่ย <laughs>
シリーズ好評発売中。
วันนี้ก็ อุลตร้าแมนเด็คเกอร์ตอนที่สี่แล้วนะครับ test ก่อน <laughs> วันนี้ตื่นไวตื่นทันพอดีเป๊ะเลย เขากำลังฉายอยู่ด้วยนะ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ฉายสดไปเลยครับ <laughs> จะได้ยินกันละ โอเค วันนี้ตอนที่สี่นะครับ ไตเติ้ลเปิดก็เป็น Strong Type ครับ <laughs> มาเปิดมาพระเอกก็หอบแดกเลยครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ มาอเนจิโร่เข้ามาทัก ก็ ไม่รู้แล้วว่าคุยอะไรกัน <laughs> ก็ ไฮไลท์หลักๆ ตอนนี้ก็คือสัตว์ประหลาดที่ เคยปรากฏในในของซีรีส์ไดนา ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็การรวมร่างของระหว่างกัสฟอลคอนกับกัสฮอคก็คือยานกัสกิฟฟอนนะครับ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงก็ตอนนี้รอดูกันเลยนะครับ น่าจะ น่าจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะ <laughs> เดี๋ยวรอดู อ่ะหัวหน้าเข้ามา หัวหน้านี่ก็ยิ้มอย่างเดียวเลย ยิ้มบ่อย
このように寄生したスフィア細胞は怪獣の遺伝子情報を書き換え、スフィア合成樹に変化させる。
อ่ะ หัวหน้ารองหัวหน้าก็พยายามศึกษา การโจมตีสัตว์ประหลาด ให้ให้ได้ครับ ว่าเราจะจะมีวิธีตอบโต้สัตว์ประหลาดยังไงนะครับ ยังไงนะครับ พยายามเข้านะครับ รองหัวหน้าสวะ อ่ะ อันนี้ฝ่ายวิจัยก็ได้ศึกษา ได้ข้อมูลใหม่มาแล้วครับ ก็คือการรวมร่างกัสฟอลคอนกับกัสฮอคเป็นกัสกิฟฟอนครับ พลังมันจะสูงขึ้นนะครับ และการโจมตีมันจะสูงขึ้นนะครับ คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดนะ แต่ว่า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับนักบินนะครับ ว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า เรื่องนี้ไว้ใจผมได้เลยฮาเนจิโร่รับปาก <laughs> ดิวมอนดูไม่สบอารมณ์นะ <laughs> มันไม่ใช่ของเล่นนะเว้ย <laughs> อย่าลืมนะว่ามันคือยานคนบังคับนะ ไม่ใช่ยานที่ใช้ระบบบลูทูธนะ <laughs> ต้องร่วมร่วมแรงช่วยกันนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเลย คือชิบหายขึ้นมานี่ก็เรียบร้อยเลยนะ กัสกิฟฟอนก็ มา กลับมาที่ตัวเมืองครับ คราวนี้อยู่ที่ต่างจังหวัดนะ ดูเหมือนจะมีอะไร แปลกประหลาดเข้ามานะ หนีแล้วหนีแล้วครับ ลักษณะจะไม่ดีแล้ว เหมือนมี แคปซูลประหลาดประหลาดโผล่โผล่มานะครับ มันคืออะไร ลักษณะคล้ายๆกับตอนที่พวกในอุลตร้าแมนไดนาตอนที่สิบเอ็ดเนาะ ก็คือตอนนั้น พวก ใครที่โดนล่อให้ไปที่ดาวเคราะห์เมโลดี้อ่ะ ก็จะไปเจอแคปซูลสัตว์ประหลาดเข้า ก็คือมันเอาไว้ เป็นอาวุธสงครามเพื่อสังหารคนนั่นเอง อ่า ตอนนี้กัสซิเล็ก ออกปฏิบัติการละ พระเอกก็ใช้กัสฟอลคอน ไอ้พวกนี้ก็ลุยภาคพื้นดินตามสเต็ป อ่ะ เรจิโร่พร้อมทำงาน กัส กัสฮอกลุยได้ เราจะบอกว่าห้อง cockpit ระหว่างกัสฟอลคอนกับกัสฮอกเนี่ย เอาจริงๆ คือมันเหมือนกันเดะเลยนะ ถ้าใครเห็น cockpit แล้วอ่ะ ก็คือ ที่ที่งานอ่ะ ที่งานมันโชว์เลยนะ แต่ว่า จะแตกต่างกันตรงที่แค่ แสงแหละ ก็คือจะปรับแสง ก็คือจะปรับโทนสีและแสงแค่นั้นเองนะ ก็นับถือคนสร้างและ ก็คือประหยัดงบนะ เออ เดี๋ยวต้องเช็คดูอะไรหน่อย เช็คดูอะไรหน่อย อันนี้โฆษณาอยู่ครับ ช่วงขาย figure ตอนนี้ก็คิดแอนคิดก็ได้ได้นำ figure เข้ามาขายแล้วครับ อีกหน่อยก็ทยอยเอาเข้ามาขายเรื่อยๆนะครับ สายซื้อหน้าร้านก็รอกันนิดหน่อยนะครับ ดี เอ็กซ์ ดี ดี เอ็กซ์ ดี Flasher ด้วยนะครับ อดใจนิดนึงนะครับ ผมก็อาจจะต้องรอหน้าร้านเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้ pre ไว้ล่วงล่วงหน้า ราคามันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณ pre คุณจะได้ราคาอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่ได้ pre ไว้ก็จะเจออีกราคาหนึ่ง ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกันนะครับ คน pre ก่อนก็ได้ราคาพิเศษ อ่า ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ อิติกะกับ เลมอนสั่งอพยพกันแล้วนะครับ แต่ดูเหมือน ท่านผู้ใหญ่จะไม่พอใจหรืออะไรสักอย่าง สงสัยแหละ เออ ก็ไม่รู้นะว่าพูดอะไรอ่ะ เออ อันนี้ก็พูดไปตามความ รู้สึกของเราเลย มั่วไปก่อนเลย <laughs> อ่ะ ข่าวดีนะครับ สำหรับใครที่อยากดูใน Flexer กับใน YouTube Channel นะครับ X ก็ตอนนี้กำลังจะลงแล้ว เริ่มวันนี้เลยก็คือตอนพิเศษก่อนเลย แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนที่หนึ่งขึ้นไปเนาะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่ช้าไปหน่อยนะ แต่ว่ายังไม่เท่าของทิกเกอร์นะ ทิกเกอร์นี่คือล่อไปเกือบปลายเดือนสิงหาได้นะ อ่า กัสฮอก สำรวจ และคอยรายงาน คอยวิเคราะห์ให้ด้วยครับ ทางนี้ก็วิเคราะห์อย่างหนักเลยนะเต้ก็รอเตรียมตัวครับ <coughs> ได้ที่เมื่อไหร่ก็เตรียมลุยได้ ทางนี้ก็วิเคราะห์อย่างจริงจังเลย ก็ เอ๊ะ สัตว์ประหลาดตัวนี้มันยังไงกันนะ คือถ้าใครเข้าไปยุ่งกับมันนี่เตรียมชิบหายได้เลยเนาะ เพราะว่ามัน เอาจริงๆมันคืออาวุธชีวภาพที่เอาไว้สังหารคนนะนะ เออ จุดอ่อนคงไม่ต้องบอกกันนะว่าเป็นอะไรอ่ะ เออ <laughs> แต่ว่ามันคงไม่ ไม่ใช่ว่าสัตว์ประหลาดโดนทำลายแล้วก็โลกโลกโดนทำลายไม่เกี่ยวด้วย <laughs> อันนั้นมันโดนตั้งขึ้นมาไว้เลยว่าโดนทำลายปุ๊บดาวระเบิดปั๊บเลย แต่อันนี้จะดูนะ จะรอดูนะครับว่าจุดจบของมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จิโร่ก็รายงานอยู่นะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์จริงจังเลยจังเลย
船が全滅し始めた。
เอาละ ลักษณะจะมีเรื่องไม่ดีซะแล้ว มันปะทุออกมาเต็มที่แล้ว ใช่ครับ นั่นไง เจ๊เอ๋โผล่มาจนได้ ก็สูตรทำใหม่นะครับ ก็รู้สึกว่ามันตลก ตลกดีนะ อ้าว เฮ้ย สัตว์ประหลาดตื่นขึ้นมาแล้ว โอพยพแล้ว <laughs> อาก้า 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 ตื่นขึ้นมาแล้ว สูตรทำใหม่นะ แต่ว่าพอมาดูในในเด็คเกอร์มันมันดูตลกไปเลยนะ โอ้มพ่นไฟละ ไอ้สวัสดีชาวโลก <laughs> เจ๊เอ๋ กัสฟอร์คอนออกตัวได้ รับทราบ ไปเลย อ่ะ กัสฮอกก็ลุยด้วย หัวหน้าสั่งการ รับทราบ ทั้งสอง ลุยเลย นะ โฆษณา เอส เอส เอฟ Figure Art Ultraman Decker Flat Type นะครับ เทคโนโลยีสกรีนแม่งเลย สกรีนด้วยระบบดิจิตอลนะ เออ ทำให้ออกมาไม่ยากนะ นะ ก็ ก็ตอนหน้าเปิดตัวร่างมิราเคิลไท ตอนที่ห้า ก็หลังจากตอนที่ห้าก็จะเป็นตอน recap อีกหนึ่งตอนนะครับ แล้วก็จะเป็นตอนที่หกและเจ็ดนะครับ เจ็ดอุลตร้าแมนทริกเกอร์มานะครับ เคนโกะมา ยูนะมา สเฟียร์ ก็คือย้อมแมวมาจากไอ้บอสร่างที่สองนะครับ ตอน recap คิดว่าไม่น่าจะย้อมแมวนะ ไม่น่า อาจจะไม่ไม่น่าเบื่อนะ <laughs> มา
最終決戦からにねん、
โฆษณา อุลตร้าแมนทริกเกอร์นิวเจเนเรชั่น
凶悪な地球に最悪の巨人イービルトリガーが現れやがった。
ทิก้าเอพิโซดแซด วางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะ
このままじゃ負けるのに
เตรียมใกล้แล้วนะ
ゼットの絶望が恥ずかしいし。頑張れケンゴ、ハルキ、イグニス。俺たちが誰かと一緒なんだ。
ใครอยู่ญี่ปุ่นก็กำเงินซื้อได้เลยนะ
みんなの笑顔を守るんだ。ウルトラマントリガー
เอาจริงๆญี่ปุ่นนี่ถือว่าโชคดีนะที่เขายังผลิตแผ่นออกมาอยู่นะ
ブルー
ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่คือต้องหาดูในเฟกเซอร์เนาะ ว่าบ้านเราแผ่นไม่ได้นิยมแล้ว เออ มาตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับ สัตว์ประหลาดอาละวาดใหญ่เลย มาใช้หุ่นยนต์ลุยแม่งเลย มา formation double team เลย ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ บอกเลย <laughs> วิเคราะห์สัตว์ประหลาดอย่างจริงจัง <coughs> ผิวหนัง เอาง่ายๆพวกบีมทำอะไรไม่ได้เลย จำได้ไหมในตอนไดนาเนี่ย แค่ยิงบีมใส่มันซึ่งซึ่งหน้า คือมันไม่สะทกสะท้านเลย เออ กัสฟอลคอนกับกัสช็อคก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกนะ <laughs> ลอง ลอง ลองแบบ docking กันไหมล่ะ มา ดูเหมือน ดูเหมือนจะเจออะไรดีๆเข้านะ หรือเปล่านะ น่าเสียดาย คือพอจะเปิดให้มันตั้งค่าบรรยายไทยมันก็ไม่ได้ ตลกมากเลยอะ เออ เปิด เปิดไทยไม่ได้จริงๆด้วย โคตรเศร้าเลย เลยต้องพูดมั่วไปก่อน เออ ทุกตอน ฉันก็พูดมั่ว มั่วมาตลอดนะ อ่ะ เอาไงกันต่อดีครับ ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ไม่ ก็ไม่สนละ ลุยแม่งเลย ดูสิ มิไซล์ก็ทำอะไรมันได้ไหม พ่นไฟออกมาละ โอ้ย เอกล่วงละ อ่ะ เวลาแปลงร่างละ ทำอะไรมันไม่ได้ก็แปลงร่างแม่งซะเลย อ่ะ อุลตร้าไดเมนชั่นการ์ด จงส่องประกาย จงส่องประกาย แฟลชเด็คเกอร์ แฟลชท้าย อ่ะ เด็คเกอร์ช่วยยานไว้ อ่ะ อะไรกัน อ่ะ ไว้ตรงนี้เลย ไว้ตรงนี้เลย มา ความหวังของผู้คนมาแล้ว ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ไอ้สัตว์มันใช้เวลาถ่ายรูปไหมเนี่ย เฮ้ย คานาตาตอบด้วย เฮ้ย คานาตา ได้ยินเปล่า เฮ้ย ลักษณะไม่ดีนะ คันเนจิโร่ก็หาทางแถไปครับ ไอ้ดาคานาตาติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ เออ ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้แม่งก็เชื่อละ
おお、すごい。すごいぞ。
ไอ้สัส ไอ้นี่แม่งก็ยังถ่ายรูปอีก
お前はこんな喋り方だろ。
ไดจิโร่ คุณต้องทำอะไรสักอย่างละนี่ไงเดเกอร์สแลชเลย อ่ะทำอะไรไม่ได้เลยไอ้เจ็ดไอ้นี่แม่งก็พูดมากเหลือเกิน มึงนี่อุ้ย หุบปากไปเลยไปเออ นะเวอร์ชันนี้แม่งพูดได้แคปซูลพูดได้แม่งกวนตีนดีโอ้โหหลบลักษณะจะแรงเยอะนะเนี่ย ตบเลย แฟดไทย ก็ตอนไดนาก็แฟดไทยก็แทบทำอะไรไม่ไม่ได้เลยเลยนะต้องใช้สตรองไทยตอบโต้ มาดูซิเดกเกอร์จะทำยังไง โอ้ย ตีผักฟาดแม่งเลย นะ <laughs> อย่าหือกับข้าข้าเก่งที่สุดนะเว้ย โอ้ย เตะแม่งเลยเก่งดิเพ่โอ้ยเตะเอก เตะแม่งเลยโอ้โห เตะกูเป็นลูกเลี้ยงเลยนะ มา เดี๋ยวเวลาเปลี่ยนร่างละ โมโหละ มึงทำให้กูโมโหแล้วต้องแปลงร่างเป็นสตรองไทเท่านั้น อ่ะ ก็ได้เห็นมุมมองกดดีแฟชเชอร์ด้วยนะ เออ มาเปลี่ยนร่างละสตรองไท นี่ไง มึงทำทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ เอ้ยนะ โห แม่งก็แรงเยอะแรงควายเลยนะเนี่ย
頭頂部に神経が集合している。
อ่าจ๊ะเอ๋ได้จุดอ่อนแล้วนะจ๊ะอยู่ที่หัวนั่นเอง เฮ้ย อุ้ย นี่นะ ตอนนี้นะเออ นี่ต่อยเลยทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม มา อุ้ยโหมันมันมันมีของป้องกันโอ้โห คราวนี้ไม่ไม่ธรรมดาละอ่าเตรียมโจมตีละลอกใหญ่ อุ้ย นี่ไงสตรองไทเถอะกระเด็นดิครับอ่าพลังงานใกล้จะหมดแล้ว โอ้ย งี้ก็งานเข้าสิเพ่ โอ้ย ทำไงต่อดี เออ มันเก่งอ่ะเออเวอร์ชันนี้มัน เหมือนเวฟให้ดู เวอร์ไปหน่อย
計算中。
シミュレーションの結果、
นะ
勝率ゼロてんゼロいちパーセント上昇。この作戦を選択。
เดจิโร่กำลังจะทำอะไรสักอย่างละ
地下水脈の真上だ。地下に向けて光線を打ち込んでくれ。
何カネジロ、何言ってるの？
地下水脈を刺激するんだ。
อย่าบอกนะว่าพวกคุณจะต้องไปกับกัสกัสฟอคอน ใช่เปล่าวะ <laughs> มา เด็กเกอร์ก็ไม่ยอม มา นี่ ตบ ทำอะไรกับพื้นดินสักอย่าง เกิดเกิดอะไรขึ้นอีก อ๋ออุ้ย เหมือนยานจะกลับขึ้นมา
グリフォンフォーメーション。
เอาละกิฟฟอนฟอร์เมชั่น ได้เวลา docking แล้ว รวมร่างเป็นกัสกิฟฟอน แม่ นี่ขั้นตอนขั้นตอน docking เหมือนตอนที่เขารีวิว ดี เอ็กซ์ กันเลยนะครับ อุ้ยเลยโอ้โห ความเร็วเพิ่มขึ้นนะ
無事成功。ガッツグリフォン、
รวมร่างสำเร็จ เดี๋ยวเวลาโจมตีแล้ว
成功した。
ในที่สุดก็ทำได้แล้วนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะเว้ย มา จังหวะนี้แหละ มาเลย ต้องโจมตีพร้อมๆกันนี่หลบได้เว้ย มา เอาอะไรโอ้ย ยังทำอะไรไม่ได้เลย ไงตบแม่งก่อนเลย มา คราวนี้ คราวนี้ลูกลูกถีบละ นี่ไง เด็กเกอร์สตองคลิกมา <laughs> ตั้งชื่อมั่วๆกันเลยโอ้ย ไปโดนเข้าให้เลย อ้าวกำลังจะแตกเรื่อยๆนะตอนนี้แหละ ได้จังหวะละเออเล็งยิงให้ดีๆนะ นี่ไง เรียบร้อย จุดอ่อนของมึงอยู่นี่เองโต้มเลย <laughs> ระเบิดนะระเบิดโจรไปในพริบตา คราวนี้กัสฮอคทำได้ฮะ ยกคุณงามความดีความชอบให้เด็กเกอร์เลยนะครับ ที่ทำให้แผนสำเร็จนะครับ เอกก็ ขึ้นล่างแล้วติดต่อฮันเดจิโร่แล้ว ขอบคุณที่คิดแผนนี้ให้นะถ้าไม่งั้นแล้วก็กัสกิฟฟอนไม่สำเร็จแน่ๆไว้ใจผมได้เลยครับ <laughs> พระเอกแม่งก็ดูชิวๆเนาะเหมือนไม่รู้สึกสะทกสะท้านนะ <laughs> เอาล่ะ ดูสิ คราวนี้มึงจะแถยังไง มาทางนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ
これでまた湯の花温泉が賑わうといいですね。
せっかく温泉に来たんだし、一っ風呂浴びて帰ろうぜ。そんな暇はない。帰ってすぐお願い。
หรือมอนแมงกวนตีนเหมือนเดิม มาดูรูปครับ ฉันถ่ายรูปไว้เยอะเลย นี่รูปเด็ดเลยนะครับ <laughs> ถ่ายสวย ถ่ายสวย โอเค จบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จบเรียบร้อย จบแล้วนะครับ ตอนที่สี่ก็เป็นไงล่ะ ใช้ใช้ได้เนาะ กัสกิฟฟอน เอาจริงๆมัน เอาง่ายทุกอย่างมันอยู่ที่ บทแล้วก็ นักบินแหละ เออ คนเขียนบทอาจจะบิ้วออกมาให้ออกมาดูดียังไงก็แค่นั้นเองนะ แต่จริง พอมาดูเผินๆนะ กัสกิฟฟอนก็ ก็โอเคใช้ได้นะ สวยเฟี้ยวดี ใครที่พีกัส ฮอคกับคิดคิดไว้ก็อดใจรออีกนิดหน่อยเนาะ ส่วนผมก็ต้องซื้อ กัสฮอคกับหน้าร้านแล้วล่ะ เอาจริงๆกัสฟอลคอนยังไม่ได้ซื้อเลย เออ เดี๋ยวต้องไปซื้อทั้งคู่อ่ะ <laughs> ก็ ใครอยากให้ผมรีวิวก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็มีหายหายไปมั่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็ กดซับกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะ มาช่วงกระตะไดเมนชั่น วันนี้จะแนะนำการ์ดอะไรเนาะ เอ๋วันนี้วันนี้การ์ดแนะนำ สัตว์ประหลาดที่เราสู้วันนี้นั่นนี่เอง
の中にいた赤い怪獣だ。文明を滅ぼすために
มันเคยทำให้ดาว ระเบิดเป็นจูนมาแล้ว มันมีบาเรียด้วย สตองไทยยังทำอะไรไม่ได้อะคิดดูแล้วกัน <laughs> อ่ะ ตอนที่ห้า เอเลคิงมาแล้ว ดูเหมือนคราวนี้จะโฟกัสไปที่นางเอกนะ
なんか関係あんのかな。市川はどうもコソコソしてる気がするし。
อุ้ย อ่ะ ตอนต่อไปครับ
みんな見てくれよな。
เปิดตัวร่างมิราเคิลไทยนะจ๊ะ เอเลคิงมา แต่น่าเสียดายไม่เป็นสเปเอเลคิง เออ เห็นมันทำชุด live action นะ โคตรเศร้าเลย
動画を見逃さないためには。
โอเค เรียบร้อยครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ เดี๋ยว เหมือนเดิมใครจะเข้ามาคอมเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวมาตอบย้อนหลังนะครับ สวัสดีครับ